สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยวันพีชตอนที่ 1147 ชื่อตอนสิ่งที่พวกเรากลัว เรื่องสั้นปกตอนไรโซไดเมียวแคว้นอุด้งนำอาหารมาให้ยามาโตะเพื่อขอบคุณที่ปราบฮูฮู ย้อนอดีตเล็กน้อยก่อนที่ซอมเมอร์จะสู้กับเซาโล เซาโลบอกโรบินว่าพวกภาคีอัศวินเทพเป็นอมตะจะชนะคงเป็นเรื่องยากขอให้โรบินซ่อนตัวไว้เพื่อหาโอกาสช่วยเด็กๆ แทน กุนโกมัดพวกจินเบเธอเห็นบรูคและรู้ว่าเขาเป็นใครจึงเอาเท้าเหยียบบรูคและสั่งให้บรูคมาเป็นทาสเล่นดนตรีของตนซะแต่บรูคปฏิเสธเพราะเขาภักดีต่อลูฟี่เท่านั้น ทางด้านจินเบกำลังคิดหาวิธีที่จะเอาชนะกุนโกะ ซอมเมอร์ประกาศว่าขณะนี้เราจับตัวเด็กมาได้แล้ว10 คน รวมโคลอนด้วยถ้าอยากให้ปล่อยตัวเด็กคืนต้องทำลายโรงเรียนและห้องสมุดทิ้งและสาบานว่าจะสวามิภักดิ์ต่อรัฐบาลโลก จบตอนที่กาบันและโรบินเตรียมร่วมต่อสู้ทั้งสองพูดเหมือนกันว่าจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเด็ดขาด วันพีชตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆคิดว่าโรบินและกาบันจะช่วยเหลือเด็กๆได้สำเร็จ หรือไม่สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและตอนนี้ช่องได้ทำร้านค้าขายสินค้าออนไลน์ทางเว็บไซต์เรดระเบิดมีหลายอย่างมากมายเลยนะครับ sticker เสื้อหมวกและอีกหลายอย่างครับฝากอุดหนุนทางเพจด้วยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ